ธรรมะจากการเลี้ยงแมว ในอดีตไม่ใช่ใครจะเลี้ยงก็ได้ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปีตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน จงน้อมรับเอาไว้โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุ แล้วเขียนคำว่าข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญ และพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟัง เพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวของท่านนั้นออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียทีแล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาจะเกิดขึ้นจริงภายใน 3 วัน 7 วันข้างหน้า สำหรับวันนี้นั้นแมวเป็นสัตว์เลี้ยงที่ใครต่างก็เอ็นดู และมักเลี้ยงไว้ด้วยความน่ารักขี้อ้อน แต่บางครั้งก็ทำตัวเย่อหยิ่ง ทั้งรูปลักษณ์ภายนอก ยังเต็มไปด้วยความปุกปุยเหมือนเจ้าก้อนขน จึงทำให้หลายคนนั้นได้ตกหลุมรักได้ไม่ยากค่ะ ในสมัยนี้การเลี้ยงแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงสุดน่ารักอาจจะเป็นการเลี้ยงเพราะความน่ารักหรือสงสาร แต่ไม่ได้คาดหวังว่าแมวนั้นจะมอบอะไรให้เป็นพิเศษ แค่อยู่ด้วยกันได้มองความแสบซน แม้จะต้องนั่งเก็บอึหรือจะต้องเอาใจก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเจ้าของแล้ว แต่ทุกท่านรู้หรือไม่คะว่าในสมัยก่อนต่างคนที่เลี้ยงแมวนั้น เพราะเป็นสัตว์ที่จะช่วยหนุนนำความเจริญ เพิ่มบุญบารมีให้ผู้ที่เลี้ยง และที่สำคัญกว่าการจะเลี้ยงแมวได้ คนที่เลี้ยงแมวจะต้องมีบุญเทียบเท่ากับแมวอีกด้วยค่ะ นักประวัติศาสตร์ผู้รักแมว อย่างกำพลจำปาพันธ์ ท่านได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้ว่า จากการอ้างอิงตำราแมวโบราณหลายฉบับ ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่ช่วงอยุธยาและรัตนโกสินทร์ คติความคิดของคนสมัยก่อนมองว่า แมวเป็นสัตว์ที่มีบุญมาก สามารถหนุนนำชีวิตตนไปสู่ทางที่ดีได้ เพราะปรากฏนานาหลักฐาน บางก็ว่าเพราะแมวและวาสนาของตน หรือด้วยว่าแมวนั้นมีมากมีความเชื่อว่าเลี้ยงแมวจะทำให้การค้ารุ่งเรือง ไม่มีขาดทุน บางคนถึงขั้นคิดว่าบุญของแมวจะสามารถหนุนนำให้ตัวเองได้เป็นท้าวพระยา หรือเจ้าพระยาได้อีกด้วย ทั้งแมวยังสามารถทำให้คนที่เลี้ยงได้ภรรยา ได้รับความรักความเมตตา รวมทั้งถึงความสุขในการใช้ชีวิต ซึ่งก็คล้ายๆกับปัจจุบันอยู่ไม่น้อยค่ะ ด้วยชื่อเสียงอันเลื่องลือไปทั่วทั้งพื้นที่ ทำให้หลายคนที่อยากจะเลี้ยงแมว แต่ที่จริงแล้ว การเลี้ยงดูปูเสื่อแมวในตอนนั้น มีข้อควรระมัดระวัง หรือข้อห้ามหลายประการ หรือหลายคนน่าจะคาดไม่ถึงมาก่อน เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโอกาสเลือกเป็นเจ้าของแมว แต่เป็นแมวต่างหากที่เป็นคนที่จะเป็นผู้คัดเลือกว่าใครที่จะสอบผ่านหรือสอบตก และสิ่งที่สำคัญคือบุญต้องเท่ากัน ในตำราแมวระบุไว้ว่า ผู้ใดมีบุญหรือว่าบุญมี ถึงจะได้เลี้ยงแมวไว้ หรือทั้งสอง จึงลองค้าเป็นวาสนา จึงได้มาด้วยเหตุนี้ ทำให้กลุ่มคนที่เลี้ยงแมวส่วนใหญ่ จึงเป็นชนชั้นเจ้านายนอกจากนี้ยังมีแมวบางชนิดที่เหมาะสมกับคนบางประเภทเท่านั้น เช่นแมววิราช มักจะชอบพระ แมวสะดือด่างจะชอบและเหมาะกับพ่อค้าเป็นต้น พระอาจารย์ไพศาลวิลาโส เจ้าอาวาสวัดป่าสุ ท่านก็ได้เทศนาธรรมะจากการเลี้ยงแมวไว้ โดยท่านได้เปรียบเปรยการที่เราจะเลี้ยงแมว กับการช่วยเหลือผู้คนโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน วางไว้อย่างน่าสนใจว่า เวลาเราให้อาหารแมว แมวไม่ได้จงรักภักดีอะไรกับเราเลยไม่ได้รู้สึกว่าแมวจะต้องชื่นชม จะต้องติดตามเรา ต้องตอบแทนบุญคุณของเรา จะว่าไปมันก็ดีเป็นการฝึกใจของเรา เวลาเราช่วยใคร เช่น ให้เงินเขา สงเคราะห์เขา ถ้าเราคิดว่าเราช่วยเขา เหมือนกับเราช่วยแมวก็ดี เวลาเราให้อาหารแมว เราก็ไม่ได้เรียกร้องว่า แมวจะต้องมาอีออะไรกับเรา แมวจะเป็นตัวของตัวเอง เรียกแล้วไม่มาเราก็เฉย เราไม่รู้สึกทุกข์ร้อนเลย ไม่รู้สึกโกรธเคือง เวลาแมวมันไม่เชื่อฟังเรา ไม่ทำตามคำสั่งของเรา ไม่มาภักดีกับเรา หรือว่าไม่สำนึกบุญคุณของเรา การที่แมวมีพฤติกรรมแบบนี้ ก็ฝึกให้เราช่วยเหลือคนโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน หรือว่าไม่หวังการภักดีจากคนที่เราช่วย คนส่วนใหญ่เป็นทุกข์ เวลาช่วยใครแล้ว เขาไม่เห็น หรือไม่สำนึกในบุญคุณของเรา บางทีต้องให้ทวงบุญคุณด้วย หลายคนเป็นทุกข์มาก ช่วยเขาแล้ว เขาไม่สนใจ เขาไม่สำนึกบุญคุณของเรา บางทีก็ไปโกรธแค้นเขา ความจริงลองคิดเสียว่า ช่วยเขานี่เหมือนกับที่เราเลี้ยงแมวก็แล้วกัน เวลาเราเลี้ยงแมว เราก็ไม่ได้เรียกร้องหรือว่าปรารถนาให้แมวนั้นมาสำนึกบุญคุณของเรา เวลาช่วยใครก็ถือว่าช่วยเลี้ยงแมวก็แล้วกัน เหมือนกับการเลี้ยงแมว เขาจะจำเราได้หรือไม่ได้ ก็เป็นเรื่องของเขา จะสำนึกบุญคุณของเราหรือไม่ ก็เป็นเรื่องของเขา แต่หน้าที่ของเราก็คือ เมื่อตกทุกข์ได้ยาก เราก็ช่วย เวลาที่เป็นเรื่องของคนอื่น อย่าเอามาเป็นปัญหาของเรา ใครไม่ทำหน้าที่ของเขา ก็เป็นเรื่องของเขา เช่น เราช่วยเขาแล้วเขาไม่สำนึกบุญคุณของเรา อันนั้นเป็นปัญหาของเขา ไม่ใช่ของเรา หน้าที่ของเราคือช่วยเขา ใครเดือดร้อนก็ช่วยไป ให้ถือว่าเราช่วยเขาเหมือนกับที่เราเลี้ยงแมวไว้ก็แล้วกัน คนเลี้ยงแมวนี้ถ้าหากว่าได้ความคิดแบบนี้ ท่านว่าจะได้ประโยชน์ เวลาเลี้ยงแมวก็ถือว่าเราได้ฝึกแมวไป อย่าไปหวัง อย่าไปคาดหวังกับการช่วยของเรา มีคนพูดว่าคนที่เลี้ยงแมวเป็นคนที่ใจกว้างมาก ก็คงเพราะเหตุนี้ พอเลี้ยงแมวแล้ว แมวก็ไม่ได้สนใจว่าเราจะช่วยเหลือเขา เขาก็เป็นตัวของเขาเองถ้าคนที่สามารถจะอยู่กับแมวแบบนี้ได้ ก็แสดงว่าเป็นคนที่ใจกว้าง ไม่เรียกร้องคาดหวังจากแมว ว่าจะต้องมาอีอ๋อ ฉันว่าจะต้องเชื่อฟังฉัน ภักดีกับฉัน เรียกได้ว่า มีแต่ให้ล้วนๆ ไม่มีความหวัง คนเราถ้ามีจิตใจแบบนี้กับมนุษย์ด้วยกัน ก็จะมีความสุข ช่วยเหลือใครก็ไม่คาดหวังว่าจะต้องมาขอบคุณ ต้องมาสำนึก ก็จะมีความสุขกับการช่วยคน ถ้าจะให้ดี ถ้าเราเคยช่วยใคร ต้องลืมเลยว่าเคยช่วย เวลาเจอหน้ากันจะได้ไม่คาดหวังว่ามากราบการเรา หรือต้องมาพูดกับเราดีๆ เราจะได้สบายใจ ถ้าหากว่าเขาปฏิบัติแบบของเขา เขาจะสบายใจ เขาก็จะรู้สึกไม่ถูกกดดัน ก็แปลกอยู่ว่าด้วยกันเป็นมิตรต่อหน้ากันได้ ความสัมพันธ์ไม่ร้าวฉาน เวลาเกิดมีปัญหากับคนที่เคยช่วย คิดว่าเขาไม่สำนึกบุญคุณของเรา บางทีเราต้องกลับมาดูใจว่าเราไปคาดหวังเรียกร้องกดดันเขาหรือเปล่า บางทีปัญหาก็อยู่ที่เราเอง ไม่ใช่อยู่ที่เขาก็ได้ มินยู channel กับขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ